เรื่องของ โหราศาสตร์นะครับมันมีนัยยะสำคัญของการโคจรของดวงดาวแล้วก็ไปอยู่ในภพในเรือนอะไรสัมพันธ์อยู่กับดาวอะไรนะครับจึงเป็นดีเทลรายละเอียดที่มีอย่างมากมายเลย นะครับมีคำถามนะครับถามมามากมายเช่นกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนนะครับดาวราหูทับลัคนาอยู่ นะมันเป็นดาวที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตหลายๆอย่างหลายๆประการด้วยกัน บางคนนะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงาน นะบางคนก็ นะครับชะตาชีวิตอาจจะต้องอยู่ดีก็เดินทางขึ้นมาแบบไม่ได้คาดคิดเลย นะทีนี้ว่า มันมีรายละเอียดลึกๆอีกว่าราหูที่ไปสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีมีนนั้น ในแต่ละคนเนี่ยมันมีดาวอะไรที่สัมพันธ์หรือตั้งรับอยู่นะ ดาวราหูนะครับบางครั้งที่ไปทับลัคนาเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ผมเคยเจอบางคนนะฮะ ราหูทับลัคเจอคู่มีผัวมีเมียเลยก็เป็นไปได้เว้ย จริงๆไม่ได้พูดเล่น นะมันเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งเหมือนกันน่ะในดวงชะตา นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ราหูนะที่ทับลัคนาเนี่ยบางทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย ด้วยนี่คือที่มาของนะครับซินแสหมิง Talk ก็จะ talk เกี่ยวกับดาวราหูให้ฟังตรงนี้ แล้วไม่ใช่ชาวลัคนาราศีมีนเท่านั้นนะยังมีหลายๆลัคนาราศีที่ นะครับดาวราหูไปสัมพันธ์ถึงเนี่ยส่งผลกับลัคนาราศีนั้นๆอย่าง ชัดเจน ผมยกตัวอย่างให้ฟังอีกอันหนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศี มิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวราหูไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าไปอยู่ในเรือนที่10เขาเรียกเรือนกัมมะ หลายคนเนี่ยนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนมีการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน บางคนนะครับงานหลักที่ทำอยู่ทำมาจนมีความรู้สึกอิ่มตัวแล้ว แล้วก็เห็นคนอื่นก็ทำโน่นทำนี่ก็อยากจะลองทำบ้าง จับพลัดจับผลูเว้ยไป ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องเรื่องของต่างประเทศทางไกลหรืองานออนไลน์จู่ๆก็มีอินคัมมีเงินมีทองเข้ามาแปลกที่สุด เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกเช่นกันนั่นน่ะนี่คือการยกตัวอย่างให้ฟังอีกหนึ่งลัคนาก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมิถุนซินแสหมิงขออย่างเดียว เท่านั้นนะครับคือฟังให้ดีนะครับอย่าไปทำอะไรที่หมิ่นเหม่ต่อกฎหมายอย่าไปทำอะไรที่ออกสีเทาๆนะโอกาสที่จะแบบว่ามีปัญหายุ่งยากเข้ามาเนี่ยเป็นไปได้สูง บางคนถ้าเกิดว่าดวงนะครับพื้นฐานดวงที่ดาวที่ตั้งรับกับราหูมันไม่สัมพันธ์ในทางที่ดีเนี่ย แม่งวุ่นวายเลยนะ นะครับเนี่ยผมบอกแค่นี้เองถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจอะไรในช่วงจังหวะที่ดาวราหูมันนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำไปเถอะ ผมไม่ว่าเลยนะครับแต่อย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงต่อกฎหมาย ที่มันผิดทำนองครองธรรมผิดกฎหมายเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยง นะเหตุผลเพราะว่า ราหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ หักเหชีวิตเราได้ มากพอสมควรทีเดียว แล้วคุณเชื่อไหมผมเคยเจอบางคนนะ จังหวะที่ราหูมา ทับลัคนาเนี่ย นะฮะจู่ๆได้ย้ายบ้านเฉยเลยก็มี บางคนได้ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็มีหรือจู่ๆมีอันจะต้องเดินทางแบบตัวเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องเดินเยอะขนาดนี้ก็มี มันมีเรื่องมีเหตุที่ต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้นนะครับก็จึงมาอธิบายให้กับทุกท่าน นะครับซินแสหมิง Talk ก็มา talk เกี่ยวกับเรื่องของดาวราหูแล้วก็เฉพาะพิเศษกับชาวลัคนาราศีมีนและชาวลัคนาราศีมิถุนให้ฟังกันแบบชัดๆตรงนี้ ขอให้มีความสุขขอให้โชคดีนะครับ